สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามีวิธีการต้มไข่ ต้มไม่แตกแล้วก็ปอกง่าย ปอกไข่ออกมาแล้วก็จะได้ผิวสวยเนียนเรียบ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งไข่เก่าแล้วก็ไข่ใหม่ เริ่มจากใช้น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดา ใส่ในกระมังประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะ คนน้ำส้มให้เข้ากับน้ำ พอน้ำส้มเข้ากับน้ำดีแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ปริมาณน้ำก็ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช้กะเอาก็ได้นะคะ ไม่ต้องให้ หนึ่งพัน เป๊ะๆก็ได้ ก็แค่ใส่น้ำให้ท่วมไข่ไก่ก็พอ ก็แช่ไว้แบบนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำกันก่อน ก็ใส่น้ำเปล่าธรรมดา กะปริมาณน้ำนี่ให้ท่วมไข่ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไป เกลือจะช่วยให้เวลาปอกเนี่ยจะปอกเปลือกได้ง่าย ก็คนเกลือให้ละลายเข้ากับน้ำ ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงให้น้ำร้อนได้เลย มาดูไข่ที่เราแช่น้ำส้มเอาไว้พอครบเวลา วันนี้เราแช่ สิบ นาทีนะคะ ตักขึ้นโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่ง นำไปใส่ในหม้อน้ำที่เราต้มเอาไว้ น้ำที่เราต้มเอาไว้นี้เริ่มมีความร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เบาไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นก็คนไปรอบๆ คนไปทางเดียวกัน แล้วก็คนแบบเบามือ ไข่จะได้ไม่แตก คนแบบนี้เพื่อที่จะให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง ก็คนไปเรื่อยๆประมาณ สามถึงห้า นาที ใครจะต้มไข่ยางมะตูมหรือว่าไข่สุกไข่ลวกก็เลือกเอานะคะ ลองจับเวลาดู ที่ต้มนี่ต้มไข่สุกเลย ใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำเดือด พอน้ำเดือดก็ใส่ไข่ลงไป ก็ต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พอต้มครบเวลาแล้วก็ปิดเตาแก๊ส ตักไข่ขึ้นมาแช่ในน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดา เพื่อที่จะได้ปอกไข่ได้ง่ายๆ ตอนนี้ไข่เริ่มเย็นตัวแล้วก็ใช้ช้อนหรือว่าจะเคาะกับพื้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูความร่อนของเปลือกไข่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆแกะ แกะไปสลับกับแช่น้ำ เอาไปจุ่มน้ำทีนึงแล้วก็เอาขึ้นมาแกะ จะทำให้แกะง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ ที่แกะให้ดูรอบๆนี้จะได้ดูความร่อนของเปลือกไข่ได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆงัดเปลือกไข่ออก นี่ เนื้อไข่ก็จะไม่เละ ไม่มีเนื้อไข่ติดเปลือกออกมา เป็นผิวสวยเนียนเรียบแบบนี้เลย บางทีใส่แค่เกลือแล้วเปลือกก็ยังไม่ร่อน ก็ลองแช่น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็จะได้ไข่ไก่ที่แกะออกมาแล้วผิวเนียนเรียบ จะไปทำกับข้าวต้มไข่พะโล้ หรือว่าจะต้มไข่ขาย ก็จะทำให้ไข่พะโล้เราน่าทานมากยิ่งขึ้น เทคนิคง่ายๆค่ะ ลองนำไปใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งไข่เก่าแล้วก็ไข่ใหม่ นี่เลยค่ะ สวยใสเนียนเรียบ ใครที่มีปัญหาเรื่องการต้มไข่แล้ว เนื้อไข่ติดเปลือก ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ บางทีใส่เกลืออย่างเดียวก็ยังติดเปลือก ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ